พี่ธงธงค่ะ อารมณ์ดีตลอดแล้วก็แข็งแรงตลอดเลยนะคะ เราก็เลยไปพูดคุยกันกับการดูแลตัวเองของพี่ธงธงค่ะ พี่ธงธงบอกว่าแม้ว่าจะอายุเพิ่มขึ้นนะคะ ก็หลาย ๆ อย่างก็เปลี่ยนไปด้วย เมื่อก่อนนี้เราก็อาจจะแบบว่าไปเที่ยวข้างนอกใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนๆ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยพออายุมากขึ้นเราก็ดูแลตัวเองมากขึ้น นอนพักผ่อนเยอะขึ้นนะคะ ก็เลิกไปไหนมาไหนใช้ชีวิตแบบ slow life อยู่บ้านทำกับข้าวปลูกต้นไม้จัดบ้านบอก ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าตัวเองจะมาถึงจุดนี้นะ
ครับ
ก็เข้าใจแล้วว่าทำไมผู้สูงวัยเขาชอบทำอะไรกันแบบนี้ตัวเองก็ชอบทีนี้มาพูดถึงเรื่องของสายมูและการทำบุญของตนเองบ้างนะคะ ตนเองบอกว่าส่วนเรื่องสายมูเนี่ยไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าทุกวันนี้ทำเพื่อความสบายใจ และที่ทำสม่ำเสมอก็คือการทำบุญตักบาตรในทุกๆวันค่ะ ส่วนตัวเรื่องความเชื่อก็คือเชื่อเรื่องพระพุทธเจ้านะคะ ส่วนเรื่องความรักเห็นว่าปักหมุดเอาไว้แล้วนะ ว่าจะไม่มีความรักอีกแล้ว เอ๊ะทำไมกัน เดี๋ยวฟังจากปากพี่ธงธงนะคะ
จริงๆแล้วพอเราอายุเยอะแล้วมันก็รู้สึกว่ามันต้องนอนเยอะๆแหละต้องพักผ่อนเลิกเที่ยวไปเลยอ่ะด้วยสังขารมันพาไปว่าให้เราต้องอยู่กับบ้านแต่ก่อนอยู่บ้านไม่อยู่บ้านเพื่อนก็อยู่บ้านแฟนความรักอยากให้ถามเลยว่าไม่มีเรามีความรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้กลัวที่จะแบบเวลามีคนคุยคือคุยกันเป็นเพื่อนได้พอมีความรักแล้วมันรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระเนาะเดี๋ยวหึงกันไปหึงกันมาแล้วตามเขาอยู่ไหนคือประสาทกินเรามีความรู้สึกพอผ่านเวลาเฮ้ยไม่เห็นจำเป็นต้องมีความรักเราอยู่ได้พี่มีลูกมีหลานอยู่แล้วคิดว่าลูกหลานดูแลแต่วันนี้มีความรู้สึกว่าถ้าเราจะต้องเข้าโรงพยาบาลหรือป่วยเนี่ย กลัวจะเป็นภาระคนอื่นถ้าเข้าโรงพยาบาลขอให้ตายเลยได้ไหม <laughs> อธิษฐานจิตไว้ขอตายไปทีเดียวเข้าโรงพยาบาลอย่ายื้ออย่าให้นานอ่ะพี่เชื่อว่าทำดีได้ดีเรามีกรรมเป็นของของตนแล้วมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ว่าถ้าเราทำไม่ดีไว้ ผลกรรมไม่ดีมันก็ส่งผลอยู่แล้วเมื่อไหร่คนชอบบอกว่าบุญหมดบุญหมดเพราะทำไมถึงบุญหมดแล้วถ้าเราทำบุญอยู่ทุกวันบุญมันจะหมดได้ยังไง